เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลขอเป็นสะพานบุญค่ะในการเชิญชวนคุณผู้ชมนั้นร่วมทำบุญเพื่อที่จะสร้างรวมถึงซ่อมแซมเมนเผาศพของวัดเขาทองในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมนพังเสียหายค่ะไม่สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มีศพตกค้างรอการเผาลองไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
วัดเขาทองหมู่สองตำบลช่องแคอำเภอตากรีจังหวัดนครสวรรค์วัดเล็กๆในชุมชนมีพระมหาวีรวุฒิเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาทองศาสนสถานในวัดก็ได้ช่วยกันทำกันเองตามกำลังศรัทธาในชุมชนแต่เมนที่เคยได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นเวลา ยี่สิบแปด ปีขณะนี้ก็เกิดปัญหาเมนชำรุดในการเผาศพเผาศพแต่ละครั้งต้องมารอลุ้นกันว่าส่วนไหนของเมนจะแตกหักเพราะทางห้องเตาเผาก็เกิดการร้าวเกิดการชำรุดขณะเผาทางปล่องเมนวัดก็แตกร้าวยากที่จะซ่อมแซม
ขณะนี้ก็เกิดปัญหา เมนเกิดการชำรุด ในการเผาศพ ทางห้องเตาเผาก็เกิดการร้าวเกิดการชำรุด ขณะเผา
ทางวัดเขาทองก็เป็นวัดขนาดเล็กๆชุมชนเล็กๆก็ยังขาดทุนทรัพย์และปัจจัยในการก่อสร้างจึงต้องขอบอกบุญมายังคณะญาติโยมแฟนๆคนหลังข่าวทุกท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างร่วมกับวัดเขาทองสร้างเมนหลังใหม่ขึ้นมาเมื่อสร้างเมนวัดหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วทางพระมหาวีรวุฒิและคณะกรรมการรวมถึงชาวบ้านเขาทองก็มีมติเอาเมนหลังเก่าออกเพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ของวัดให้ดูกว้างขึ้นเพราะวัดเขาทองนี้มีขนาดเล็กและแคบเมื่อเวลามีกิจกรรมงานต่างๆลานจอดรถไม่เพียงพอก็จะได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ต่อไป
ยังขาดทุนทรัพย์และปัจจัยในการก่อสร้าง ก็ต้องขอบอกบุญมายังคณะญาติโยมทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างเมรุหลังใหม่ขึ้นมา
มาร่วมสร้างบุญกันนะคะ หากท่านใดจะได้ร่วมสร้างเมรุเผาศพนี้ ก็สามารถร่วมบุญกับทางวัดเขาทองโดยตรงเลยนะคะ ร่วมเติมต่อบ้านหลังสุดท้าย ผู้วายชน บุญกุศลหนุนนำมหาศาล เหมือนสร้างวิมานแก้วในนิพพาน ดลบันดาล ภูมิภพสุขนิรันดร์ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ